สวัสดีค่ะ สุลักษณาชัยบ้านกุดนะคะ แอปค่ะ เจ้าของเพจ Life Success by AB แล้วก็เจ้าของ YouTube Channel Life Success by AB นะคะ ก็วันนี้นะคะมาให้ความรู้กับพี่ๆนะคะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ในภาวะวิกฤตอย่างนี้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยแอปก็จะมีข้อมูลดีๆนะคะ มาเล่าให้ฟังนะคะ เพื่อว่าจะเป็นโอกาสในการขายหรือว่าเป็นการบริหารพอร์ตของตัวท่านเองนะคะ ได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ข้อแรกเนี่ยอย่างเช่นถ้าตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก นะคะ ออมทรัพย์ก็ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า หรือประมาณ ศูนย์จุดห้า นะคะ ห้าสิบ สตางค์อะค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นสลากออมสินก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะคะ พันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีก็ประมาณบาทกว่าๆนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายของกนง.นะคะ ลดลงนะคะ เหลือ หนึ่ง บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกด อัตราดอกเบี้ยเงินฝากให้ต่ำลงนะคะ เป็นโอกาสอย่างหนึ่งเลยสำหรับเรานักขายนะคะ ที่จะนำเสนอลูกค้าในช่องของ Saving Plan นะคะ Saving Plan เนี่ยจะเป็นกรณีแรกในการขายเปรียบเทียบแบบออมทรัพย์นะคะ อย่างเช่น ถ้าแบบไทยประกันชีวิตแบบ สิบห้าทับหก วงเล็บหนึ่งเนี่ย ให้ผลตอบแทนทั้งโครงการหรือเขาเรียกว่า ไอ อาร์ อาร์ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง บาทกว่าๆนะคะ สอง กว่าๆเนี่ยก็ยังชนะอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลหรือแม้กระทั่งสลากออมสินนะคะ เพราะว่าสลากออมสินแบบ ห้า ปีก็ยังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ค่ะ นี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการขายแบบเปรียบเทียบ ทำให้ลูกค้ามองเห็นว่าถ้าเราคิดจะวางเงินในแบบประกันพวกนี้ก็จะชนะอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก แล้วก็มีความปลอดภัยด้วยนะคะ ได้ปันผลเฉลี่ยแล้วก็ได้ตัวเลขที่ชัดเจนด้วยค่ะ ก็ นี่เป็นกรณีแรกนะคะ ส่วนกรณีที่สองนะคะ ในลักษณะของการที่ลูกค้าเนี่ยปรับพอร์ตการลงทุนนะคะ หรือว่าการฝากเงินในตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่แอปก็ว่าน่าจะเข้าเกณฑ์ในส่วนของ High Net Worth ซึ่งเป็นลูกค้าที่มีสินทรัพย์สูงที่สามารถลงทุนในตลาดหุ้นได้นะคะ ก็สิ่งสำคัญตอนนี้คือณวันนี้วันที่ สิบเก้า มีนาคมนะคะในช่วงภาคเช้าของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยดัชนีอยู่ประมาณพันต้นๆนะคะ มีความผันผวนเป็นอย่างยิ่งค่ะ ซึ่งตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยผลตอบแทนในตลาดหุ้นน่ะลดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งณภาวะอย่างเงี้ย นักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะปรับพอร์ตมาถือสินทรัพย์ที่เป็นเงินสดมากขึ้นนะคะ และนี่ค่ะคือสิ่งที่เป็นไอเดียการขายแล้วก็เป็นจังหวะอย่างหนึ่งในการไปขายให้ลูกค้า เพราะว่าในกรณีที่ลูกค้าถือสินทรัพย์ที่เป็นเงินสดเยอะๆเนี่ย แล้วซึ่งณเวลานี้ก็ยังไม่แน่ใจด้วยว่าเงินพวกนี้จะสามารถไปลงทุนต่อเนื่องในแบบในในการลงทุนแบบไหนได้นะคะ เราก็จะนำเสนอให้ลูกค้ากลุ่มนี้ในแบบที่มีความคุ้มครองสูงๆนะคะ อย่างเช่นแบบ Legacy Fit คือแบบนี้เนี่ย จะเป็นการจ่ายค่าเบี้ยที่ถูกค่าเบี้ยน้อยแต่คุ้มครองสูงนะคะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการกระจายความเสี่ยงแล้วก็ต้องการสร้างความมั่นมั่งคั่งและมั่นคงในพอร์ตนะคะเพราะข้อแรกเนี่ยคือตอนนี้ตลาดหุ้นหรือตลาดหลักทรัพย์เนี่ยตอนนี้ดัชนีมันลดต่ำมากนะคะ นักลงทุนหรือว่าลูกค้าเราส่วนใหญ่ก็จะต้องถือเป็นกระแสเงินสดถูกไหมคะข้อสองเนี่ยก็คือในช่วงนี้การปรับปรับพอร์ตเนี่ยเงินมันก็จะไหลออกมาค่อนข้างเยอะซึ่งมันไม่สามารถไปลงทุนในที่ใดได้นะคะหรือแม้กระทั่งข้อสามเนี่ยคือในส่วนของการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกต่างๆก็ไม่สามารถลงทุนได้นะคะอย่างแต่ก่อนเนี่ยอย่างหุ้นตกหรือว่าเออค่าเงินไม่ดีหรือภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยทองคำก็จะขึ้นถูกไหมคะแต่ตอนนี้เนี่ยทองคำก็ ราคาก็ตกลงอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันจะกองอยู่เป็นสินทรัพย์เงินสดที่ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะลงทุนแบ่งลงทุนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสให้กับพี่ๆนักขายทุกท่านเนี่ยไปนำเสนอแบบเพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยสร้างความมั่งมั่นคงและมั่งคั่งในพอร์ตแล้วก็เป็นการกระจายความเสี่ยงนะคะถ้าตอนนี้เนี่ยยิ่งเกิดโรคระบาดร้ายแรงแล้วก็ลูกค้าเริ่มแบบกังวลแล้วเนี่ยการเพิ่มการเพิ่มความคุ้มครองในพอร์ตเข้าไปเนี่ยมันถือเป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะทำให้การปิดการขายเรามีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังเป็นจังหวะที่ดีเพราะว่าเงินเนี่ยมันไปไหนไม่ได้ก็มาฝากประกันได้ค่ะก็สองกรณีนี้นะคะลองเป็นไอเดียการขายแล้วก็ลองไปนำเสนอขายลูกค้าดูนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะคะจะสามารถปิดการขายแล้วก็นำสิ่งดีๆนำประโยชน์ให้กับลูกค้าได้นะคะก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วก็ ล้างมือบ่อยๆนะคะทามือด้วยแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยนะคะหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คนนะคะยังไงเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลใหม่ๆแอปจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็พบกันในโอกาสถัดไปค่ะขอบคุณนะคะ